ครั้งแรกของมิสแอนลีแต่ว่าร่วมงานกับแถวก็คือร่วมงานมาหลายครั้งแล้ใช่ครับผมใช่แว่ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนดีครับรู้สึกดีเพราะว่าจวันนี้จะได้แบบเหมือนมานั่งแบบเหมือนแชร์อะไรหลายเรื่องด้วยเรื่องแบบเกี่ยวกับหนังสือด้วยหรือเรื่องแบบโมเมนต์ต่างๆของเราด้วยทั้งสองคนมีโมเมนต์อะไรมาบอกนวันนี้อยากโอ้จริงๆมีแบบหลายๆอย่างเลยครับผมที่แบบพี่ๆแฟนคลับอาจจะแบบยังไม่รู้แบบ จริงเรามีมันย้อนแบบโมเมนต์ตั้งแต่แบบแรกๆเลยอาจจะย้อนไปถึงตอนเด็กเลยด้วยซ้ำก็รู้สึกว่าแบบเออแบบเหมือนให้แบบพี่ๆเป็นขับรู้จักพวกเรามากขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ yes เห็นว่าตอนเด็กก็คือรักการอ่านอยู่แล้วด้วยแบบว่าหยิบหนังสือออกมาจากที่ของแบบห้องคลอดด้วยเลยห้องคลอดเลยเหรอไม่บอกอ่ะไม่แต่ผมชอบชอบอ่านหนังสืออยู่แล้วไปถึงเนี่ยสมัยเด็กเราชอบไปร้านแบบหลังเลิกเรียนไง ไม่เข้าไปร้านขายหนังสือเขาไปนั่งตามทั้งวันผลิตเองเลยผมละถ้าเป็นถ้าเป็นตะก่อนแบบสมัยเรียนตอนช่วงแบบถ้าเป็นช่วงมต้นอะไรเงี้ยน่าจะเป็นอะไรอ่ะหนังสือฟิลแบบไม่ยากแค่อยากเรียนดีอาไม่เคยเห็นผมเคยเห็นแต่ไม่เคยอ่านอะไรมันจะเป็นแนวแบบเขาพูดเขาไหนเราคุณไม่มีอะไรจะขิงของเราเราก็อ่านผู้เข้าแทบทุกวันไอ้พวกแบบร้านหนังสือร้านอะไรเนี้ย เข้าไปทำไมเข้าไปต่างแขมแต่มันเย็นจริงนะมันจะมีมุมแบบเงี้ยงีเงี้ยแบบสงบสงบใช่แต่แต่เอาจริงตอนเด็กผมแบบเป็นคนแบบอ่านหนังสืออยู่แค่อย่างเดียวเลยคือหนังสือแบบหนังสือมุกตลกหนังสือเรียนอะไรอย่างงี้ไม่เอาลองสมุกิลองสมุกอ่ะจำได้ไหมอ่ะโอ้โหมันไม่ได้มันไม่ได้เล่นมุกนานแล้วครับผมเล่นกับใจมากกว่าเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้รอเล่นรอเล่นนะครับรอเล่นื่ไม่ต้องอ่าน ครับผมอะไรล่ะ็คือใดๆก็คือรักนักก็แหล่ะรักการอ่านก็ต้องไปแลกตูครับผมวันนี้ก็ได้มาแลกเปลี่ยนครับอย่างเมื่อกี้เฟิร์สบอกว่าเฟิร์สชอบอ่านมุกตลกแล้วเต้นชอบชอบอ่านเต้นเหรอครับถ้าถ้าไมอ่านใจนะถ้าผัดก่อนเลยไม่ได้เป็นช่วงช่วงแบบนั่นแหละหมอต้นเต้นชอบอ่านหนังสือแบบพวกการ์ตูนแบบ เนี่ยไอ่เนี่ยที่ท่านพูดชื่อไปประมาณนั้นนะครับแล้วก็ถ้าเป็นโตมาก็จะเป็นแบบพวกเป็นนิยายสืบสวนไม่ก็แบบเป็นหนังสือท่องเที่ยวท่องเที่ยวสวิตส์หรอคะ <c oughs> อันนั้นเดี๋ยวไปเอง <c oughs> อ่ะ,อะโอเคแล้วนอกจากนี้เราจะได้เห็นเราทำอะไรมากกว่านี้อีกไหมในงานมีแบบเหมือนมันเหมือนเป็นแฟนมีก็ได้อ่าจริงๆมีมแต่ว่าม,มันสปอยได้ไหม <c oughs> พูดได้หรือเปล่าดีกว่าผมไม่รู้ว่าพูดในไหนแบบต้องรอดูในงาน <c oughs> อาะก็จ <c oughs> ะมีแบบว่า เล่าเรื่องแบบโมเมนต์ต่ตงตางๆอะไรอย่างนี้นะครับรผมแล้วก็อาจจะมีแบบมินิแกมเบาๆหล่อพี่ไม่รู้เลย <c oughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมคิดว่าอาจจะมีเฉยๆอาจจะมีใช่ฮะโอเคถ้าใครที่ไม่ได้มารานนี้พลาดไปแล้วก็สามารถติดตามต่อได้ที่ทททามาิเรียมแรกแคลคันอ่อใช่ครับผมก็สมมติแบบว่าถ้าใครไม่ได้แบบมารอบนี้หรือแบบใครกดบัตรไม่ทันก็คือไม่ต้องเสียใจนะครับผมก็สามารถแบบ ในเน้สารแถวก็จะมีแบบข้อมูลต่างๆของพวกเราแบบว่าในม,ม,ม,มุมที่แบบพี่ๆแฟนคลับอาจจะยังไม่เคยเห็นอย่างก็แบบอยู่นั้นเต็มเลยครับผมขอ,อจะเจดอย่างไรเรื่องสองเรื่องเรื่องอะไรนะฮะมุมที่แบบที่เราให้สัมภาษณ์ไปหรือแถวไปมีไหมในหนังสือเน้อสารแ,แถวโอว้ <laughs> จริงๆมันมีเยอะนะถ้าผมจำไม่ได้แล้วว่านี่นะครันกถ้านิดเดียวหรอ เยอะก็ได้ผมก็จำไม่ได้ผมนั่นน่ะสิผมก็จำไม่ได้ว่าผมพูดอะไรไปบ้างจะจจำได้ว่าพูดเยอะมากก็น่าจะเป็นพวกแบบโมเมนต์แบบว่าก่อนเข้าวงการอะ,อะไรเงี้ยครับผมแล้วก็แบบสมมติถ้าแบบเออถ้าไม่ได้เข้าวงการไปทำจะได้ไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค,คือฟิวนั้นครับผมครับผมได้เหรอฮะผมจนทำอะไรนะเขียนอะไรนะนืกป่ะก็นี่ไง ได้ไหมพี่พูดถึงเรื่องไอ้สามสิบแปดปีที่แล้วปะพี่ต้นสมัยสมัยอยู่อยู่ในนิวยอร์กใช่สมัยอยู่นิวยอร์กใช่ไหมที่ก็ใช่เราแบบผิววประวัติสามสิบแปดปีมาแล้วตอนที่พี่ต้นไปล่าอันนี้ล่าป่าคอผิดเพียงอวามผิดเป็นไงบ้างคะเพิ่งกลับมาสดๆร้อนๆอ่านปุ่มพลาดสองเป็นยังไงออ่้สนุกสนุกมากสนุกมากครับผม บอกหวานมากไม่หวานนะฮะหรอคะและ้วรสชาติอะไรส่วนมากก็จะเป็นเค็มคบแบบถ้าเป็นลูกชิเป็นเนื้อย่างอะไรเค <c oughs> ็มถ,<อ>ถ้าเปรียบกับอ่าญี่ปุ่นเมื่อครั้งที่แล้วมันต่างกันเยอะไหมครั้งที่แล้วเหรอฮะพี่เจ้าจะบอกว่าจำไม่ได้นะเพราะครั้งที่แล้วโดนอะไรถ <c oughs> ้าต่างไหมก็ครั้งนี้ได้เที่ยวเยอะขึ้นเนาะใช่ไหมอืม อย่างนี้เพราะมันมีวันหนึ่งวันได้เที่ยวสองวันอืสองวันใช่ครับแล้วก็ทํางานอีกสองวันอืครับผมกลับอีกหนึ่งวันผมอธิบายอะไรพูดทำไมอ่ะอ่ะเพิ่งต่างไหมครับใส่เด็กญี่ปุ่นไหมครเบที่ยเราไปโอ้ยผมว่าต่างนะเพราะเราได้เที่ยวเยอะขึ้นนี่มาทรงเยอะเลยก็เราได้ช้อปปิ้งสองวันทำไงสองวันกลับอีกหนึ่งวันเหมือนกันเตะ ช่เพราะว่าแบบเราอยู่ด้วยกันตลอดก็ต้องเหมือนกันไงก็ต้องเหมือนกันน่ะใช่ครับผมเพราะไม่ได้ผมพูดเฉยนครับเพราะว่าครั้งนี้แบบว่าไม่มีคนมาให้เรางอนหรือว่าทำตัวดีอะไรองก็ไม่ดีหรอกครับผมไม่อยากแบบไปงี่เง่าใส่เขาไงเออเดี๋ยวแบบเดี๋ยวแบบรางนอนอกแล้วอะไรเงี้ยแค่นี้นอนอะไรเงี้ยกลัวแต่เขาพูดว่าเขาชอบ อันงอนอย่างเงใช่ผมผมไม่ได้ขี้งอนขนาดนั้นอจริงผมก็มีเหตุผลอยู่เลยงอนใช่ครับอะไรขำอะไรไม่มีอะไรจ้ะพี่ไม่ได้ถามตอบนะพี่เหตุผลไหมพี่ไม่ได้ถามตอบเลยเหตุที่เราไปแบบว่าร้องเพลงญี่ปุ่นนะมีเพลงญี่ปุ่นอุ้ยขอบคุณแม่ขอบคุณมากครับผม อันนก็โตโกไซมาร้องไงนะร้องร้มันร้องไงนะพี่เต้นเดี๋เดี๋ยวร้องไงดนเ้งไม่ได้เอนพี่เต้นออพี่ต้นพี่ทอนพี่ร้องไงนั่นชี่นันไกนั้นเียไกลบุศกาอันเ้ นนนนนนััจห้เเปี่ยบโอ้เราไมสูงขนาดเนี้ยนั่นน่ะสิพี่เพิ่มขีดเองพี่ขอโทษนี้ย่คอนทูจำได้ไหมเราไม่ได้ร้องฮุกครึ่งแรกรือร้องครึ่งกลางจำได้ไหมล่ะนั่นแหะสิร้องเห็นนะจำได้ไอในนั้นมันมีมันมีจอมีเนื้อไงมันเลยร้องได้อันนี้ไม่มีเนื้อนี่อาจจะใหญ่หนึ่งต้องฝึกซ้อมหน่จริงจริงก็ซ้อมอยู่ผมซ้อมตลอด <laughs> ใช่ซ้อมตั้งแต่รู้ก็ต้องร้องเพลงนี้ก็ซ้อมแบบทุกวันฟังทุกวันจนแบบไม่ตอนแรกแอบบยากด้วยตอนแรกที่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 แบบที่เราเลือกตัดสินใจเลือกเพลงนี้ก,กันแล้วก็ไปฟังรู้สึกว่าเออแอบบยากคนเนอยากด้วยเพยงลงร้องยากด้วยนเปน็แต่มันเป็นเพลงที่แบบเขาแบบเหมือนทางแบบนู้นเขาเลือกมาให้นะแล้วก็แบบมันมันเหมือนเป็นเพลงที่แบบความหมายดีก็เลยแบบเออพอไปฟังก็ตอนฟังครั้งแรกเลยรู้สึกแบบโอ้ ร้องค่อนข้างยากร้องแบบยากแบบมันร้องคําเร็วแล้วก็มันคีย์สูงด้วยใช่ครับผมแต่เราก็ลองดูองักเนี้ยผมบอกว่าแบบหลักตาที่แทบจะคิดว่าเป็นแบบคนญี่ปุ่นเลยอคนมากครับผมให้อะไรกันต้องใส่ให้อะไรให้แบบเอาเห็นเห็นอยู่เหมือนกันครับผมดีใจดีใจแล้วก็ไม่คิดว่าลำเนียงเราจะเหมือนคนญี่ปุ่นเพราะว่าผมก็แบบพูดญี่ปุ่นไม่เป็นอ๋อจริง เขดูเฟิร์สพูดได้แหละจริงจริงๆเขาพูดกับพี่แฟนขับญี่ปุ่นแฟ๊ดมากนะน่าจะญี่ปุ่นอ่ะอย่างงี้ผมขอพูดไว้ก่อนเลยว่าตอนแรกผมยังพูดไม่เป็นแต่ผมหัดภาษาญี่ปุ่นอยู่ประมาณสามวันนะครับก็ได้เลยได้เลยได้เลยครับให้ไม่เอาให้ขอพูดบ้างว่าให้เอ่อพุดว่าอีจิโรดิสอ่ะ อ่านั่นถามว่าเขาชอบแล้วไม่ใช่ล่ะเขาบอกว่าสวัสดีครับผมชื่ออิชิโร่ฮะฮ่าแมนแมนครับอันข้างหลังในฝังไม่อู่เดิมไม่แต่ว่านี่เขาได้ตั้งชื่อไง่ายดีนี่ได้มีแบบว่าคุณโฮคุณโฮซังโฮซังจะเป็นแบบประกาศเหมือนครับผมแบบที่เขาตั้งชื่อให้ผมว่าชื่ออิจิโร่อิจิโร่มาจากแบบชื่อเฟิร์สวันนี่แหละครับผมเหมือนแปลว่าหนึ่งเหมือนกัน ขาตั้งให้ครับผมให้เต้นเหอฮะเขาตั้งให้เต้นโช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 ไมะคะไม่รู้เหมือนกันช่แปลว่าอะไรนะลืมอ่ะแล้วก็ลืมอ่ะแต่ชอบแต่ชอบชอบชอบโยาวกว่าอันนั้สิแต่ว่าเชื่อไงเชื่อไงยี่โรยี่โรสอดไรก็ต้องกูส เขาเชยฮะเชยจากเมื่อคราวที่แล้วเหรอเอาก็อาจจะอัดชดนะฮะสนุกสนุกทีนี้นท่หฮะก็ทริปนี้ให้กี่คะแนนคะทริปนี้เหรอครับผมโหมันสนุกอะมันสนุกจนแบบส่วนไม่อยากกลับเอาจริงแต่ว่าก็อีกใจนึ่งก็อยากกลับแต่อีกใจหนึ่งก็ไม่อยากกลับ อันแบบว่าอยากกลับมาเจอแบบพี่ที่เป็นหาวผู้ชายแต่ว่าแบบอีกใจหนึ่งมันก็ยังแบบมันอยากแบบเดินเที่ยวมันแบบมันอากาศดีไงอะไรนะครับเดินเที่ยวสองคนเดินเที่ยวสคนครับส่วนมากก็จะเดินสองคนแหละแต่ไม่มีใครเดินกันหรอกก็เราเลือกได้แล้วเราเราเป็นแบบได้รางวัลรางวัลหรือยังครับร้านวิวอย่างเงี้ยยังเลยฮะแต่ว่าไม่แต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเดี erm ๋ยวเดี๋ยวทริปหน้าเดี str Welsh, okay, like, ๋ยวค่อยว่าเพราะว่าแบบอันนี้เหมือนเหมือนแบบว่าเรายังไม่มีที่แบบอยากอยากเาเรียกอะไรอยากแบบรู้สึกว่าตัวนี้มันแบบอยากซื้อให้เขาขนาดไหนเนี่ยฮะซื้อให้หมดเลยก็คือตั้งใจมากที่จะซื้อนี่คือต้องแบบต้องให้เลยอันนี้ต้องใช่แบบถ้าถ้าซื้อให้จริงๆก็แบบอยากแบบอยากให้ชอบกันทั้งคู่แบบอยากเจอเรื่องแล้วก็อยากอยากแบบให้พี่เต้นแบบได้ใช้จริงๆอยากแบบให้แบบ แบบชิ้นที่มันเหมาะกับพี่เติ้ลจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมหลายที่มีหลายทิปใช่มันยังมีอีกหลายทริปแน่นอนนะอ่ะอ่ะถามเรื่องหนึ่งรับผมมาแล้วอินแทกอาริณาโอ้เราครับผมมันมันติดเปลี่ยนจากว้าวว่าไปไทยตอนนี้ว้าวเปทำให้ครับผมมาจะอยู่ญี่ปุ่นรู้ไทยทั้งวันใช่คือไม่ใช่ไม่ใช่แค่ผมกับพี่เติ้ลนะคือทุกคนแอะเราได้ให้ไหมให้ไม่ได้ไม่ได้ ฮะให้อะไรครับให้ให้อ่ามาอิมแพกก่อนเถอครับผมอิมแพกครับผมก็มาอิมแพกก็ประกาศเรียบร้อยครับผมกับคอนเสิร์ตเขียนตราที่อิมแพกวันที่17มกราคมนี้ครับผมคับผม Golden Time Concert โอ้ยสุเราคิดฝันไหมว่าแบบโอ้หเขาบอกเออเขาบอกเป็นเินแพงเพรตอนแรกเราไม่คิดเลยครับว่าแบบจะให้แบบอิมแพกเพราะว่าเหมือนแบบมัน มันอิมแพกอิมแพกสำหรับเรามันแบบใหญ่มากๆมันแบบจู่คนได้เป็นหมื่นๆคนอะไรเงี้ยเราก็แบบคิดว่าแบบโอ๊ตตอนตุ๊บัตรมันจะขายหมดไหมมันจะมีคนมาดูเราเยอะขนาดนั้นเลยหรออะไรเงี้ยครับผมเพราะว่าสิ่งนี้แอบมีความกังวลครับผมตอนนี้ก็ยังกังวลอยู่ว่าบัตรจะขายหมดไหมครับผมก็ถ้าเปิดขายบัตรก็แบบเอาว่าพปอร์ตตอนวันที่พี่อ๊อฟเดินมาบอกว่าเออเนี่ยจะกลับอิมแพกความรู้สึกยังไงพี่เตุ๊กโอ้โหความรู้สึกแรกตอนแรกอ่ะพี่อ๊อฟก็ถามเราก่อนว่า สู้ไหมถ้าเป็นเนี่ยเพราะว่าเหมือนแบบว่าเหมือนก็ก็เหมือนมันได้พอได้มาพอดีอะไรเงี้ยครับแล้วเขาก็ทมแบบสู้มาแล้วก็ก็ก็ตัดใจว่าสู้เราก็ความรู้สึกแรกก็คือกดดันใช่เพราะมันมันยีนแทกนะแล้วคือมันด้วยความมันเป็นยินแทกเราก็เลยคิดว่าทุกคนก็คาดหวังกับโชว์พวกเรามากอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบกดดันตัวพวกเราด้วยแต่ว่า ก็จะแรงกว่านันแหละมาแบบมามาซ้อมมันมาฝึกให้แบบว่าโชว์มันดีที่สุดใช<ห>่ไห<ด>มค <Golden> รับผมเป็นคำมงคลใช่ Golden Time สำหรับเิร์ First Golden Time เราจะได้เห็นอะไรในคในครั้งนี้ว่าอาจจะเป็นแบบ moment magic magic moment อ่าอาจจะสลับคำน,นิดหน่อยครับ<ห>ผมใช่ฮะนั่นแหละฮะอาจจะได้เห็นแบบ ช่วงเวลาที่ทุกคนจะต้องจดจำพวอเราทั้งสี่คนอ่ามีคุยเพลงมีคุยมีมีครับแต่ว่ายังพูดไม่ได้นี่ผมตัดหมดก่อนเลยตัดก่อนเลยเ <c oughs> ก่งคระพี <c oughs> ่ถามาเ้เล่นกับพื่อไหมครับพี่ถามไป่พโอ้ผมไม่พูดอยู่แล้วอ่อาพิเตอร์ล,ะละ่ะคะครับผมทำไมนะก็ได้นทางของเราในคอนเสิร์ตนี้เป็นยังไงก็คิดว่าทุกคนน่าจะเซอร์ไพร์ ก็ทุกคนน่าจะเซอร์ไพรส์จะมีซีนแบบพิเศษบนเวทีอะไรใช่ไหมคะเออคือการตอบสนะิฮะ <laughs> ผมไม่แน่ใจว่าจะมีซีนพิเศษอะไรไห,หมออแต่คิดว่าทุกคนต้องจดจําแน่น,นอนแปลว่าจริงๆวางเสร็จย,ยัง<ว><ๆ>ยังยังยังไม่ทั้งหมดครับแต่ว่าก็มีคุยกันบ้างไว้แล้วว่ามีพาร์ทไหนบ้างอะไรบ้างเออจะมีการสลรับกันลองไหมคะอะไรนะเช่นยังไงนะฮะัจุ้มกับหลาน เราไปร้องกับพี่เก่งไปร้องกับลุงเหรออออุยอย่างนี้ไมต้องรอดูจริงมันเป็นไปได้หมดรอดูรอดูไม่ได้หมดอ่อ่ะแล้วกดบัตรเมื่อไหร่กดบัตรสิบสามธันวาใช่ไหมครับไม่รู้เ่ะฝากฝากรออ่าครับกดบัตรแล้วใช่ไหมกดแล้ว ประกาศแล้วเขาประกาศวันแล้ว็ต้องประกาศวันกดบัตรจริงเนระอ๋อประกาศแล้วประกาศแล้วประกาศแล้วอ่ะก็คือเดี๋ยวถ้ากดบัตรก็อันนี้ใช่ไหมใช่ครับอันนี้คืออะไรหมายถึงว่าก็แฟนๆไปกดกันอ๋อใช่ครับใา่คยัาอ่ะอา้ยฝากใหออ้ยปารหน่าอยเาร้าะดูอา้าเ้ยอมอ้ยอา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 อากคอาอ้ยอาอ้ยอาอ้าอ้ยา้ยนาครับ The g อ l d e n Time ยอาอ้ออา ก็เนี้ยคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็เป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกของพวกเราเลยแล้วก็จัดที่ Impact ด้วยก็คือพวกเราสี่คนก็จะตั้งใจทำคอนเสิร์ตนี้ให้ออกมาให้ดีที่สุดจริงๆครับพวกเราแบบจะพยายามเตรียมโชว์ทุกโชว์ให้ให้แบบสมกับที่ทุกคนแบบรอคอยคอนเสิร์ตนี้แล้วก็จะตั้งใจมอบความสุขนี้ให้ทุกคนครับก็ฝากด้วยครับครับผมก็ฝากด้วยครับผมก็ได้ทำคอนเสิร์ตถ้าบัตรหมดพีด่เฟิร์สจะทำอะไร อิมแพกนะหมดบัตรหมดอิมแพกนะเฟิร์สมันจะธรรมดาไมได้นะจะหมดไหมอ่ะอก็นี่ไงถ้าหมดไดถ้าหมดเออหนูจะทำอะไรถ้าบัตรอิมแพกหมดวิงรอบอกเอา้เอาถ้าบัตรอิแพกหมดแะ้วไอะไรดีคะทำอะไรดีครับผมห้พี่ให้คิดยขวนาอย่าเอออ่ะได้ครับผม หาคิดมถา,ายคืออะไรอ่ะไอ,ไอ,อ๋อพี่ค <c oughs> ืออะไรพี่พี่คับอยากให้ผมใส่ชุดตะข่ายมากแบ <c oughs> บิบ <c oughs> ดไมนี่ยเคยเคยเคย,เคยแบบเหมือนแบบพูดไ้อะไรม่ร้มันเป็นชุดยังไงคิดมัตะขขาย <c oughs> ไม่หมายถึงแบบชุดใส่ชุดตะข่ายวันคิดมั่น์เฉยอ๋อแบบเซ็กซี่อะไรงี้ใช่เป็นแบบว่าสตลแบบแซบๆบางอรบ้างอะไรนี้ต่ก็เป็นข้ ูไม่ผู้ผมก็ถ้าถ้าส้าไดรต์เขาจัดมาผมก็ใส่หมดจริเหรอพี่ต้นเขาลองใส่ชุดตะข่ายได้จริงเหรอมันเป็นยังไงพี่ผมยังไม่รู้นะผมยังงงกับชุดตะข่ายก็เป็นฟิลแบบมันมันเป็นชุดตะข่ายเหมือนที่เราใส่ถ่ายเพียนเตอร์กลางน้ำทิ้งอ๋อเขาไมยเฉลยยังเนี่ยรู้ยังว่ามันมีไลฟ์เรียนเตอร์เนออ๋ออันนี้เพียนเตอร์เพียนเตอร์ใช่ออกรูปออกมาแล้วครับผมมันอันนั้นคือชุดตะข่ายที่มันเป็นแบบแล้วก็แบบ เส้นให้เดี๋ยวรอดูเฟิร์สใช่ไหมคะแล้วถ้าพี่สไตล์ดิจั่นมาผมใส่หมดแหละตาคงตาขายทีทงซีทูอะไรอย่างเงี้ยรับรู้เยบรณล้านใส่หมดอ่ะเอาจริงถ้าพี่สไตล์ดิจั่นมานะครับผมเอาเคค่ะขอบคุณครับขอบคุณ